สวัสดีค่ะ พี่นันทชัดนะคะค่ะ วันนี้นะคะพี่จะมาเล่าความประทับใจนะคะ ตั้งแต่วันที่ได้รู้จักกับเมอริสนะคะ เมอริสนะคะคือน้ำแร่ alkaline ซึ่งไม่ใช่น้ำแร่ธรรมดานะคะ น้ำแร่ตัวนี้นะคะ พี เอช เก้าจุดห้า สามารถที่จะไปช่วยชะล้างนะคะ ความเป็นกรดในเลือดของเรานะคะ ซึ่งทำไมถามว่าทำไมพี่ถึงได้ประทับใจในน้ำของเมอริสนะคะ น้ำของเมอริสนะคะ ช่วยคนที่พี่รักในครอบครัวของพี่ได้นะคะ แม่เป็นเบาหวาน เป็นความดันนะคะ แล้วก็เป็นโรคไต ซึ่งเป็นโรคไตระยะที่สี่ เอ่อเบาหวานน้ำตาลขึ้นสามร้อยนะคะ แล้วก็ความดันนะคะ ซึ่งพอวันที่แม่ได้ดื่มน้ำนี้เข้าไปแล้วนะคะ แม่ดื่มเข้าไปแค่ไม่กี่ขวด น้ำตาลในเลือดก็ลดลงนะคะ อาการของแม่ก็ดีขึ้น ค่าของไตก็ดีขึ้นนะคะ จากเป็นไตระยะที่สี่เหลือแค่สองกว่า ไม่ต้องไปยิงสลายนิ่วที่โรงพยาบาล ส่วนสามีนะคะ เป็น เอ่อ เป็นอัมพาตนะคะ ซึ่งพอดื่มน้ำนี้เข้าไปแล้ว จากที่นอนอยู่กับที่สามปี เป็นผู้ป่วยติดเตียงนานถึงสามปี เขาดื่มน้ำแล้วทำให้เขาหายลุกขึ้นมาทำงานได้ นี่คือความประทับใจที่น้ำเมอริสได้ช่วยครอบครัวของพี่ได้นะคะ และก็ได้พังกำแพงที่ปิดกั้นตัวพี่มานานถึงสามปี กำแพงที่ทำให้พี่ต้องทุกข์ทรมานนะคะ ที่ต้องดูแลผู้ป่วยนะคะ นี่คือเมอริสทำให้ประทับใจนะคะ ถ้าทุกคนสนใจนะคะ ทักพี่มาได้นะคะ